สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map All Star Tower Defense ฮะ คลิปนี้นะผมจะมารีวิว Unohana เวอร์ชันที่ใส่ orb เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ อ่า นี่เลยนะครับ orb ของ Unohana นะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่นะครับ ซึ่งวิธีการได้นะครับ ให้เราไปลงโซนใหม่นะครับทุกคน โซนกัปตันเนาะ นี่ผมจะพาไปดู นี่เลยนะครับ โซนกัปตัน นี่ เมื่อเราลงผ่านนะครับ เราจะได้ Stardust หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Stardust นะครับ แล้วก็มีโอกาส drop orb ของ Unohana นะครับ ซึ่งโอกาส drop นะครับ อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อ่า ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าตอนที่ใส่ orb แล้ว มันจะเป็นยังไงนะ เออ มันก็เหมือนกับตอนที่ไม่ใส่ orb แล้วครับ แต่ แต่แค่ว่ามันเพิ่ม อ่า สองขั้นสุดท้ายเข้าไปนะครับ นั่นก็คือ passive ของตัว Unohana นะครับ ซึ่งความพิเศษของเจ้า Unohana นะครับ มันจะตีแรงขึ้นตามเลือดบ้านของเรานะครับ ทุกคน ซึ่งมันจะเป็น อ่า สามระดับด้วยกันนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าต้องใช้เลือดบ้านเท่าไหร่บ้างเนาะ อ่า ตามนี้เลยนะครับ มาถึงนะครับ เดี๋ยวผมทำการวางก่อน นี่นะ สองขั้นสุดท้ายนะครับ คือเราต้องมี orb นะครับ ทุกคนมาถึงจะปลดล็อกให้นะ นี่ ไป นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มเลือดบ้านก่อนนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวตัดไปเจอกันอีกทีตอนที่ผมเพิ่มเลือดบ้านเสร็จกันแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มเลือดบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เลือดบ้านนะครับ เก้า บี นะครับ มันก็จะเข้ากับ passive ของป้า Unohana พอดีนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวผม buff ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับ เป้า Unohana ใส่นะครับ damage จะอยู่ที่หนึ่งล้าน เอ่อ หนึ่งจุดหก บี นะครับทุกคน อันนี้คือมันไม่ได้รวม passive เข้าไปนะครับ แต่จริงๆแล้วมันรวม passive ไปนะ เออ แต่ว่า damage มันไม่ขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ อืม ไม่เดี๋ยวผมจะทำการ buff ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเรียกมอนออกมาแบบเลือดเยอะๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผม buff ก่อน นี่นะครับทุกคน พอ buff แล้วนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะ รวม passive ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น สามจุดแปด นะครับ เออ passive ของป้าแกเนี่ย จะไม่ขึ้น damage โชว์ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า damage มาขึ้นจริงๆนะ นี่เห็นปะ แตกอะ เดี๋ยวใส่เลือดจะน้อยไป ออกมาอีก ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ buff เนาะ นี่ ก็เป็น Full เอ โอ อี แบบนี้นะครับ ถ้ามี orb Animation ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เออ โอเค เดี๋ยว buff ให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะ นี่ครับทุกคน อ่า ยี่สิบห้าวิเลยนะ ก็จะตีทีหนึ่ง เห็นปะ สามจุดแปด บี นะครับทุกคน เออ damage มันจะไม่ขึ้นโชว์ตรงนี้นะ เออ แล้วตัวของป้าแกนะครับ เมื่อตีไปเราจะไม่ได้ damage ด้วยนะ เออ เออ คือเขาป้องกันการฟาร์ม damage นะครับทุกคน อืม นั่นแหละ สำหรับ ตัวของป้าแกนะครับ ถ้าเราจะเล่นเนี่ย มันจะต้องเล่นคู่กับเพนครับ แล้วก็มาฮิโตะเนาะ เออ เพราะว่ามันต้อง เลือดบ้าน เก้า บี นะครับ มันถึงจะแบบเรียก damage ของป้าแกออกมาได้เยอะสุดๆนะ เออ ไง โคตรตึงอะแต่ว่าตีนานนะ แต่ว่าตีทั้ง map อะครับทุกคน เออ สองร้อยห้าสิบอะระยะ ไม่มีตัวไหนกว้างเท่านี้มาเท่านี้แล้ว damage ด้วยเยอะสุดในเกมแล้วตอนนี้ ถ้าไม่นับ Death Note นะ เออ แต่ก็แลกมาด้วยที่ความว่ามันตีนานหน่อยนะครับ ยี่สิบห้าวิเนาะ เออ แต่ก็ได้อยู่นะ คือแบบวางทีนี้คือแบบบึมบัมซัมเบ้แน่นอน ทั้ง map ไงกันบ้างครับสำหรับ orb ของป้า Unohana นะพอใส่เข้าไปแล้วคือแบบโคตรโหดนะ คือไม่มี orb มันก็โหดอยู่แล้วนะครับทุกคน ยิ่งมี orb เข้าไปเนี่ยแบบโคตรตึง ไง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ